สวัสดีครับนะนะสวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับน้าหลวงฟิชชิ่งอีกแล้วครับผม ก็วันนี้พานานามาออกหมายที่คลองส่งน้ำครับผม ก็ผมก็ มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับประมาณตีหนึ่งแล้วครับผม ก็เพิ่งจะเปิดคลิปครับแต่ก็มีช็อตตอนกลางคืนให้นานาได้รับชมอยู่ครับผมได้ไซส์แว้นตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เอามาครับ ไซส์โลกว่าๆนี่แหละ ก็ปล่อยครับผมให้มันโตก่อนค่อยเอา ก็เดี๋ยวผมจะถ่าย ช่วงช็อตกลางคืน ให้ดูก่อนครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นช็อตกลางวันกันต่อครับผม <coughs> ก็ บรรยากาศวันนี้ก็ แดดไม่มีนะครับที่คลองส่งน้ำ เขาสูบน้ำอยู่ครับสูบไม่แรงน่าจะหัวเดียวครับนะนะ ก็ปลาก็พอมีตัวขึ้นครับผม ก็มีนะนะมาลงเบ็ดกันหลายคนครับข้างๆเราก็มี ก็เดี๋ยวมาลุ้นครับนะนะว่าเราจะมีผลงานให้นะนะได้รับชมกันกี่แต้มวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม กินแล้วครับนะนะปลากินเบ็ดแล้วครับ หัวที่ครับพุดเลย โอ้โห ใส่ก็ไม่ นี่เลย ใส่นี้ครับนะนะ ใส่ทอดครับใส่ทอด มาแล้วครับแต้มแรกของเรา ใส่ทอดครับผม ครับนะนะเอาแล้วครับ หากินแล้วครับ เอาละครับ มาทางนี้ครับนะนะ มาแล้วครับนะนะ แต้มแรก โอ้ นี่ครับ ใสสวยครับ แต้มแรกของ วันนี้ครับนะนะ ใสสวยเลยครับน่าจะประมาณ แต้มแรกมาแล้วครับนะนะ โหตีไปไม่ถึงสิบนาทีเลย โอ้ ดูครับนะนะ เผลอแป๊บเดียวมัวแต่เย่อปลาครับเย่อปลากลับมาหมาคาบแป้งพิซซ่ามากินครับผม ดู ความอร่อย ของแป้งแป้งพิซซ่า หมายังอดใจไม่ไหวครับดู โอ้ ดีนะครับมันไม่กินไปหมด ยังเหลือให้เราได้ตกอยู่ครับ โอเคครับนะนะเดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปกันครับผม นี่นะครับนะนะเหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ครับผมแป้งพิซซ่าร้อยมาลัยครับผมแป้งพิซซ่าของเราเองครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นแต้มต่อไปกันครับผมได้มาแล้วหนึ่งแต้ม ก็ไซส์สวยเลยครับน่าจะประมาณสัก เจ็ดโลได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นี่นะครับนะนะผลงานแต้มสองของเราครับผมน้ำหนักเจ็ดโลสามขีดครับผมก็ไซส์พอมันมืออยู่ครับ ครับนะนะทริปล่าสวายของเราก็ต้องถึงเวลากลับบ้านแล้วครับผม ก็มีผลงานมาให้นานาได้รับชมกัน สองแต้มครับอีกแต้มหนึ่งเป็นสายแว่นก็ผมก็ปล่อยไปแล้วครับผม ก็ แต้มที่สองเป็น สวายไซส์สวยเลยครับผม ไซส์ เจ็ดโลสามครับนะนะ นี่นะครับ ไซส์สวยๆเลยครับผม ตัวนี้เจ็ดโลสามครับผม ก็พอมีผลงานให้นานาได้รับชมกันครับผม ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องน้าหลวงฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวผมจะไปล่าปลาอะไรเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้น้าหลวงด้วยนะครับผมทริปนี้ต้องขอลานานาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ